ว่าจะเดินขาไปตรงไปนู่นแหละ เลยเออไปดูหมองเคยได้กัน มาก็ไม่พลาดเลยพี่น้องไม่ผิดหวังเลย สองดอกนี่ใหญ่ๆสามถูกไหมสองนี่ งามเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นเป็นกลุ่มกันได้นี่ เห็ดมันปูก็เรียกเห็ดมันปูกันเท่าผ้าเรียกนะจ๊ะเนาะ <laughs> ก็ปูก็เดินไป ร้อยคนเดินมาหาเห็ดก็หลาย แต่ก็รอดตาถ้าจะเป็นของเราเนาะ นี่ที่ประมาณนี้ งามเลย เป็นของเรานี่จ้ะพี่น้องลูกเออโปรบาภาษานอดเรียก ภาษาอังกฤษภาษาไทยเขาเรียกอะไรฮะ นี่จ้ะลูกเขาที่เป็นแบบนี้โอ้ โปรบาแบล็คเบอร์รี่ เห็ดป่าดอกแรกของวันนี้จ้ะ อยู่ดอกเดียวไม่มีเพื่อนมีฝูงเลย เพื่อนฝูงยังไม่เกิดจ้ะ นี่ดอกแรกสำหรับวันนี้จ้ะ เอาถุงหน่อยมาวันนี้ เอาถุงไป ไปต่อจ้ะ มีใครอะไรเห็นดอกนี้ไหมจ้ะ ลึกๆมันแรงเด้อจ้ะ มีดอกที่สองของมือที่กัน เอาตรงนี้แล้วก็มาจำที่ลุกขึ้นก็เห็นดอกนี้จ้ะ ดอกขาน้อยหน่อย น้อยใหญ่ก็เอาน่าจะเนาะ พริกอะไรคือ นี่จ้ะอยู่ในหญ้าลึกๆมันจะลอยคนมาหาก่อนได้เด้อจ้ะเด้อ เขาเดึงเราเดึงทอเคสมันแรงมันไม่มีน้ำเนาะใครก็อยากกินเห็ดหัวปี ใครมาเจอก็นั่นก็ได้เนาะ นี่ที่ประมาณนี้ ใส่ถุงได้หลายดอกกันแหละเก็บตั้งนี้แล้วก็ มาตั้งอีกจ้ะ แล้วเห็นกำลังจะลุกขึ้นก็เห็นอีกแวบๆ เอายากเด้อจ้ะเห็ดมัน เขต ทั้งทุ่มเสือนี่หายากกะแตะ อยู่ในป่าในดงในดอนต้องหาดีๆตาดีๆคนหาไม่ค่อยเป็นนี่นอกจากเดินจริงๆที่ได้ ต้องคนตาดีจ้ะ พี่น้อง ว่าจะเดินขาไปตรงไปนู่นแหละ เลยเออไปดูหมองเคยได้กัน มาก็ไม่พลาดเลยพี่น้องไม่ผิดหวังเลย สองดอกนี่ใหญ่ๆสามถูกไหมสองนี่ งามเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่ดอกงามเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พี่น้องพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเห็นไหม คุณปู่ก็เดินไป ร้อยคนเดินมาหาเห็ดก็หลายแต่ก็รอดตาถ้าจะเป็นของเราเนาะ นี่ที่ประมาณนี้ งามเลย เป็นของเราใส่ถุงก่อน สองดอกนี้ยังไม่ทันใหญ่จ้ะ แต่ก็มีหมูเราก็ไปถ้ากระเทือนเห็น เพราะนานี่มันทั่วปีใครก็อยากได้ อีกอย่างมันแรงคักเห็ดมันขึ้นไม่ได้ ทำนี่ก็เอาได้จ้ะพอได้พัดหนึ่ง พอได้พัด อืม นี่จ้ะ ถ่ายมาแล้วแต่ก็ลืมบอกด้วยจ้ะนี่เขาเรียกเห็ดมันปู บางคนถามมาว่าทำไมเขาเรียกเห็ดมันปู ก็คงเขาพาเรียกนะจ๊ะและอีกอย่างก็คือที่สีเหลืองๆแหละค่ะก็เลย มันเหลืองคือมันปูมั้ง <laughs> ก็เลยเขาก็เรียกพาเรียกเห็ดมันปูผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเล่าน่ะจ้ะแต่ภาษาโอ้ยแตกอันนี้แตก ภาษานอร์เวย์ก็เรียก เออ คันตาเรน เคเจาะ ที่นี่รู้สึกขึ้นอยู่รุ่นสูงอยู่นี่ โอ้ จะขึ้นเป็นกลุ่มกันนะจ๊ะนี่ เห็ดมันปูก็เรียกเห็ดมันปูคนเฒ่าพาเรียกนะจ๊ะนะ <laughs> นี่ดอกหน่อยไปด้วย นี่อีกไหม นี่จ้ะ ถูกดอกน้อยไหมนี่ ดอกขายาวดีงามดี นี่จ้ะ นี่กลุ่ม เดียวกันอยู่ข้างกันนี่จ้ะเห็ดมันปูยาดาวมาหาเห็ดไอ้เก็บบัวบาเก็บผลไม้ป่าจ้ะเห็ดเห็ดเก่าเห็ดเห็ดอะไรก็เอาไอ้นั่นนี่เด้อจ้ะเรียกเห็ดมันปูเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง อือว่าง นี่จ้ะ หาเก็บเลาะบ้านแล้วจ้ะเนาะ โอเคเราจะหาต่อคุณปู่ก็นั่งอยู่นู้น คุณปู่ คุณปู่ นี่ยาดาวก็ยังหาอยู่เลาะ มองเก่าอยู่ เราเป็นกลุ่มเป็นปากเราเคยชิน เราก็จะรู้ คนมาหาก่อนก็มีเยอะเยอะเด้อจ้ะ นี่ก็มีเห็นเห็น เก็บตรงนี้กันเนาะ โอ้ยเด็ก มันแรงหลายจ้ะคิดว่านี่ มันแรงหลายก็ยิบประมาณนี้แหละเฮ็ดกระจิตกรอบ แต่ตาก็ยาดาวไม่ได้ใส่แว่นตา ก็ยิบประมาณนี้อันแตกก็ทิ้งไว้มันเป็นเชื้อ <laughs> นี่ ยิบไว้นี่ ประมาณนี้จ้ะ ดอกนี้จ้ะ จะบัง โอเค มามาพี่น้องมาดูเห็ด ชัดเลยนี่ นี่ นี่ โอ้ยเป็นกลุ่มเลย นี่ก็ชื่นใจแล้วเด้อจ้ะ กลุ่มแรกในกลุ่มกลุ่ม เอ็นปีนี้นะจ้ะปีนี้พอมันแรงหลายถ้าเราเห็นเป็นกลุ่มนี่ก็ชื่นใจเด้อพี่น้องเด้อ ส่งแดดส่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ถุงมา นี่ที่ได้มาพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ นก นี่จ้ะ เมื่อกี้ให้คุณปู่ถ่ายให้แล้วนี่ถ่ายเอง พากันไม่ได้ใส่แว่นกับพากันมองไม่เห็นเนาะจ้ะ งามงาม นี่จ้ะพี่น้องลูกเอโปรบาภาษานอดเรียก ภาษาอังกฤษภาษาไทยเขาเรียกอะไรฮะ บลูเบอร์รี่นี่แบล็คเบอร์รี่นี่อะไร นี่จ้ะลูกก็นี่ไม่ลูกไม่ทันใหญ่ดอกแต่ว่าก็เอาให้พี่น้องดู เฉยๆเนาะจ้ะต้นเขาเป็นแบบไหนนี่ ต้นเขานี่คือ ไอเม็ดเขาจะ เวลาตัก ยาดาวมีมือเดียวยาดาวก็ส่วนเอาอย่างนี้เลยจ้ะจ้ะ ส่วนเอาอย่างนี้เลย ได้อันใดก็เอาอันทิ้งก็ทิ้ง ส่วนเอาเลยจ้ะ ส่วนก็ใช่พี่น้องดูได้เนาะ นี่จ้ะลูกเขาที่เป็นแบบนี้โอ้โอ้บาแบล็คเบอร์รี่ นี่จ้ะ มันไม่ดกไรด้วยจ้ะแต่ว่า ก็พอได้เก็บพอได้ สองเต่าพอได้เดินออกกำลังกายกัน จะประมาณนี้แหละ สอดอันนี้เลยจ้ะ ตักให้ดูใช่จะตักให้ชาหน่อยนึง เก็บมาได้อันนี้ร่อนไปแล้วจ้ะ นี่ประมาณนี้ ร่อนแล้วเราก็ใส่ถุงจะไว้แล้วจ้ะ ถ้าไม่ถุงก็โลเอาไว้นี่ประมาณนี้ยังนี่ยังไม่พอโล แล้วก็ร่อนอันนี้ต่อจ้ะนี่ ถ้าเก็บแบบนี้เอาแต่ของตักมาเลยนะงานมันจะมากเด้อพี่น้อง แต่ว่าย่าดาวคนไม่แข็งแรงเนาะคนปวดหลังก้มเงยลำบากก็ ตักตักตักแล้วมานั่งทำอยู่บ้านเพื่อไม่ให้มันปวดหลังมากแล้วก็อากาศเวลามัน ที่อากาศที่นี่เดี๋ยวมันร้อนมันหนาวยาดาวก็เลยตักมางานก็เลยจะเยอะกับบ้าน แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ถูกตกจ้ะก็ทำแล้วก็นั่งอยู่บ้านอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยดูตอนเออทำเสร็จเนาะจ้ะเนาะนี่แต่อันอันนี้นี่ถุงมันทำเสร็จแล้วแหละแต่ว่ามันไม่เห็นดอกเพราะว่าใส่ถุงไว้แล้ว โอเคจ้ะ นี่แหละเดี๋ยวย่าดาวทำต่อกันเนาะจ้ะจะเก็บพวกแบบนี้ออก นั่งเด็ดนั่นเอาออกแบบมีงานทำพอแก้เหงาเดี๋ยวพี่น้อง เด้อจ้ะ ทำต่อกันนี่ ถ้าจะทำกันนี่ไม่ได้เห็น ชอบไหมเนาะพี่น้องเอ้ยคลิป เก็บเห็ดเก็บผักผลไม้ป่าของย่าดาวถ้าชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้ะ ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มออกแหละ ถ้าชอบเก็บเห็ดก็คลิปเก็บเห็ดก็ กดติดตามไว้เด้อจ้ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าดาวเพราะว่าทางย่าดาวอยู่ทางเหนือนอร์เวย์ของเหนือแต่ยังไม่สุด มันปีนี้มันแรงเห็ดมันขึ้นช้ากว่าเพื่อนฝูงเขา เลยจะได้เก็บจ้าแต่ก็ไม่พลาดดอกจ้าเดี๋ยวกำลังเริ่มได้เก็บแหละกดติดตามไว้เด้อจ้าขอบคุณทุกคนจ้าสวัสดีจ้า